เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel นะครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม cookierun ovenbreak กันอีกแล้วนะครับอ่าไม่ได้ยินเสียงผมกันนานมากๆแล้วนะครับผม วันนี้ครับเรามาอยู่กับโหมด Custom Run กันนะครับวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเอ่อ The Gang นะครับผม Blue เป็นคนเสนอว่าเออไหนๆ Custom Run มันก็จะจบแล้วก็เลยอ่ะงั้นก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับกดอัดซะเลยนะครับผมแล้วก็เล่นก่อนมันจะไปนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่านะครับมีกันสี่คนนะฮะลุย ยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราว่ามึงนะครับ เอ่อเหมือนว่าเราจะมีแขกมาเพิ่มนะผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไงนะเพราะว่ามันเป็นการเล่น custom run ที่ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ชวนอะไรกันเลยอ่ะ <laughs> นะครับผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผม
Eventually.
โอเคนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะมีแขกมาเพิ่มนะครับผมมีมาอีกสองคนนะครับก็เป็นเป็ดป่วยนะครับผมซิกดักกับ อ่าแอดนะครับผมผู้จัดทัวร์นาเมนต์ของ cookierun ovenbreak ทัวร์นาเมนต์นะฮะเฮ้ยมาเริ่มเริ่มแล้วโอ้โหกว่าจะเริ่มนะครับผม นานเอาเรื่องนะฮะ <coughs> โอเคมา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  สิ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ custom run ผมเล่นเอาแค่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอาแค่อ่า แลกไอ้ลูกบาศก์ใส่ลุงได้ผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นการเล่นวิ่งกันเองด้วยนะ โอ้ มันไม่ดูดให้ด้วยอ่ะดูดิ แล้วผมขอเริ่มใหม่ได้ปะรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ไป
A few moments later.
เป็ดจบที่ห้าร้อยหนึ่งล้านนะฮะ ไม่รู้ว่าผมจะเกินกว่านั้นไหม โอเคครับเกินนะฮะ บูจบที่ห้าร้อยเจ็ด
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้เอสโอ้โหเรียบร้อยครับชนไปอีกหนึ่งทีนะฮะ ห้าร้อยเก้าครับ ไม่ได้ดูแอดจบที่ห้าร้อยยี่สิบสามโอ้ มีคนจบที่ห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ แคปที่สามกดเล่นต่อนะฮะ เป็นเซตที่ผมรู้สึกปวดหัวมากนะครับผมเซตอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เครียดเลยนะครับเอาเซตบ้าเลยมาเล่นก็ไม่รู้บูเอ้ยนะครับ แล้วแล้วนี่เซตอะไรอีกเนี่ย โอ้ตายแล้วหมายกอด ปวดหัวเลยอะ เซตอะไรวะเนี่ย อันนี้อันนี้มันกำหนดว่าโอเคมันกำหนดไว้แก้ไม่ได้นะครับเอาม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 าเซตนี้ก็ได้วิ่งยังไงก็วิ่งอะ เซตอะไรวะเนี่ย โอ้ด่านของไอ้นี่นี่ว่าด่านของไอ้ชื่ออะไรนะ ของน้องดรอยนะฮะ โอ้จำเพลงได้นะครับ ผมชอบเพลงของด่านนี้ผมชอบผมผมชอบสีสันด่านนี้นะด่านนี้สีสันมันดูดีอ่ะ ยื้อไม่ติดนะฮะได้สามเจ็ดเจ็ดนะครับจบแค่ตรงนี้ โอ้ตกมาที่สี่เลยเว้ย อ่ะ finish ละ เฮ้ ที่สี่นะครับโอเคไม่เป็นไร โอ้ เพิ่มคะแนนเหรียญด้วย โอเคไปไปไป เสร็จนี้ก็ได้นะ เงินล้วนๆเลยนะครับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เหรียญทองล้วนๆนะเหรียญทองเน้นๆนะ โอ้พลาดเยลลี่เอ๊ะพลาดขวดเลือดไม่ได้เอาใหม่นะครับ ดูเหมือนเราจะมีคนพลาดเหมือนกันนะฮะ ดูเหมือนแอดก็จะพลาดนะครับก็เลยต้อง รีใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ แน่ไม่น่าพูดเลยมันก็ชนแล้วไง ผมรีตอนนี้ยังทันปะน่าจะทันอยู่มั้งมันมันไม่น่าจะไม่ใช้นี่เยอะ
Six and a half hours later.
เอาในคลิปนะครับตัดเอาในโปรแกรมตัด นะ หมาป่ากูถามจริง เอาอะไรมาให้เล่นวะเนี่ย
Hello there.
เฮ้ย ใครมาวะเนี่ย อ๋อคนจากกิลเบิร์นนะฮะ อ่าหมาป่าก็หมาป่า โหลแน่บอกเลยงานเนี่ย คลองโหลสองรอบแน่เลย เอ อโอเค ผมต้องเล่นตามสัญชาตญาณแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันแบบ มัน เขาเรียกอะไรนะมัน มันต้องมากดแปลงร่างตรงไหนผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ ตรงไหนกดได้กูกดเลยแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนแม่งต้องแปลงร่างอ่ะอะ กดตรงไหนได้กูกดอ่ะอะ โอ้ชิดล่วง โอเค คะแนนร้อยแปดล้านนะฮะผมก็ไม่รู้หรอก โอ้ยโอ้โหผมน่าจะเก็บไว้ใช้ตรงนี้ว่ะพลาดละ ไม่น่าเลย น่าเซฟไว้ผมก็ลืม เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวข้างหน้านี้น่าจะมีอีก โอเคตรงนี้ได้ละ จำจุดได้จำจุดได้เออ นะครับเก็บไว้เลยดีกว่าเดี๋ยวไว้แปลงร่างทีเดียวดีกว่านะฮะ ไม่รู้มันเป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่านะ โอเคครับมันเป็นไอเดียที่ดีดีมากๆด้วย โอเคครับ ข้างหน้าน่าจะมีจุดไอ้นี่อีกวะ โอ้ชิต มีจริงด้วย อยากรู้คะแนนคะแนนสุดๆของด่านนี้จะได้เท่าไหร่วะเนี่ย
You suck.
โอ้โหผมพลาดอีกแล้ว เอ๊ะห้าสี่ห้านะครับเอายังนี่หว่า ขอชิบนะหกร้อยเลยไหมหกร้อยเลยไหมยังไงดี ห้าแปดเจ็ดนะฮะ ใครมัน กดโกรธนะ อะไรวะไอ้แล้วตะกี้ได้ไข่มุกด้วย <laughs> อ่ะ เพิ่งเห็นนะครับ อ่าโอเคนางฟ้าทะเลเหรออ่ะได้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 เซตนี้ก็ได้อ่ะ ปวดหัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเราโชว์เราโชว์ความเป็นนางฟ้าทะเลให้เขาดูหน่อยดีกว่านะครับอันนี้ โชว์ skin regen หน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ได้เอามาเล่นหน่อย เยลลี่หมีน้ำแข็ง ไม่เคยเอา skin นี้มาเล่นเลยนะฮะ บอกเลยว่าไม่เคยเลยจริงๆนะ โอ้ โหแล้วใส่อย่างนี้เล่นยากอะเนี่ยพูดเล่นไป อืม โอ้ มันไวมากอะ โอ้เจ็ดร้อยล้านแล้วอะ ตัวนี้มันคะแนนมันเดือดมากเลยนะ เซตเนี้ยเซตเซตนี้คะแนนเดือดนะ โอเคครับแปดร้อยสามล้านนะฮะ โอ้ยเหนื่อยนะฮะ เซตอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้แซงขึ้นมาแล้วอ่ะแปดร้อยสิบแปดนะฮะ ที่สี่แก้ว
A few moments later.
เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับ เดี๋ยวมึงนะอ่ะ โอเคออกแล้วนะครับออกห้องกันแล้วโอเคครับผมสำหรับ custom run นะครับผมก็น่าจะจบเท่านี้นะครับคิดว่าอาจจะตัดลงเป็น part part หรือไม่ก็อาจจะ เอ่อ น่าจะตัดเอาช่วงที่มันสนุกสนุกมาลงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนแต่ผมคิดว่าน่าจะตัดเป็น part นะนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็นี่ถ้าถ้าถ้าเกิดตัดเป็น part ก็น่าจะได้สักหกสักหก part นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็ share กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ